เก็บอีหยังนะครับเพราะว่ารถมันใหม่อยู่แล้วรถมันมาจากลูกค้านะครับคือแบบสวยอยู่แล้วนะมีให้ทุกอย่างเลยครบ องค์ประกอบฟังก์ชันของเขาเลยมาเบิ้งของเครื่องเขานี่มันประหยัดน้ำมันย้อนตรงนี้นะครับเซลกอบพามาเบิ้งนะครับผมรถเขาไม่นะครับแบบประหยัดน้ำมันนะครับผมเลขไม่กันหน่อยๆนะครับค่างวดกับโคตรถูกนะครับผมเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับพี่นะเป็น Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับผมเป็นตัว GLX นะมาเบิงมาไล่กันไปทีละจุดนะครับผมเดี๋ยวเจาะลึกให้เบิงเลยมือนี้เนาะไล่ไปนะครับถึงตะล่อฟังขวานะครับผมไปเลยไปทีละอย่างนะครับผมแม็กตัวนี้นะครับผมใส่ให้เป็นลาย CE 28 นะครับขอบ 15 นะพี่นะ ยางนะครับเบอร์ยาง 185/55 R15 นะครับเอาไงก็คือขอบ 15 นะครับพี่นะสีดำแบบนี้ตัดกับสีขาวกับตัวรถโอ้ยางงามเลยยางแจมนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยยางตัวนี้นะครับเป็นปี 2024 เพิ่งไปเปลี่ยนมาให้สดๆร้อนๆเลยนะครับรถตัวนี้เข้ามาได้ประมาณบ่ถึงอาทิตย์นะครับผมก็เอาเข้ามาปุ๊บเอาไปเก็บงานให้เป็นบางส่วนแล้วนะครับผมแต่ว่าได้มาแทบจะบ่ต้องเก็บอีหยังนะครับเพราะว่ารถมันใหม่อยู่แล้วรถมันมาจากลูกค้านะครับคือแบบสวยอยู่แล้วนะตัวนี้นะครับผมจะเป็นปี 21 เนาะเป็นปี 21 กระจังหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วปี 18 19 นะครับมันนี่เป็นโฉมเก่าหนามันนี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะพี่นะมาจากกทมนะครับพี่เป็นคนกรุงใส่การใส่งานมานะครับรับรองว่าบ่ได้ไปขี่น้ำบานขี่ดินไส้นะครับผมขี่หินแห่นะครับบ่ได้ไปแลนมาแน่นอนนะครับผมรถกทมใช้งานมานะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเป็นรถป้ายแดงมือเดียวพร้อมนะฝอยมาหลายแล้วมาเบิ่งตัวรถจังน้อยนะครับ ไล่มาด้านข้างนิดนึงนะตัวนี้จะมีไฟปลายกระจกให้แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะครับผมฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเนาะกันศาสตร์ตัวนี้นะครับลูกค้าคนเก่าผลบริติดมานะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้คุยกันกับผมหลังไมค์ได้นะครับเดี๋ยวติดให้เนาะสำคัญศาสตร์ซื้อๆนะครับเปิดประตูมานะครับผมอันดับแรกเบิ้งนะครับผมภายในก่อนเลย โอ้โหยางสวย แบบบ่มีทิติเลยนะครับคือแบบไม่เอี่ยมแบบคือยังป้ายแดงเลยนะครับผมนี่เป็นโทนสีดำนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะระบบไฟฟ้าทั้งคันพร้อมนะครับกระจกบอจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับมาเบิ้งนะครับผมรถเนี่ยมันไม่กับจริงมันเคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาบอนะครับมาเบิ้งกันเลยนะครับพี่นี่เม็ดอาร์ตนะครับผมนี่เลี้ยงกันเป็นตับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ให้นะครับการันตีได้ว่ารถไม่มีเกิดอุบัติเหตุไม่มีชนหนักมาเพราะว่าร้านผมนะครับบอเอารถแบบนั้นมาขายให้ลูกค้าแน่นอนการันตีได้เลยไผออกรถเต้นอามมค่านะครับรถประเภทนั้นผมไม่เอามาขายแน่นอนมาเบิ้งข้างในอีกนิดนึงนะ พวกหัวน็อตนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับนี่หัวน็อตด้านข้างนะครับผมนี่ เดิมทุกอย่างเลยนะครับบ่เคยแกะบ่เคยแงะนะครับมาเบิ้งฟังด้านข้างตรงนี้น้ำนะครับหัวน็อตตรงนี้ยังเดิมทุกอย่างนะครับพี่นะนี่นะครับผมบ่เคยขันบ่เคยแคะมาแน่นอนนะมาเบิ้งด้านหลังบัดนี้นะครับเคยพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อก่อไม้มาบอนะครับผมนี่ มาเบิ่งกันเลยนะครับนี่เม็ดอาร์ตนะครับเรียงกันสวยๆเหมือนเดิมนะครับเรียงกันสวยๆงามๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์ตนี่มันคือเบิ่งไปเพื่ออย่างวะดีมันเป็นจุดที่แบบว่าถ้าเกิดรถมันเคยชนหนักมากนะครับเคยพลิกคว่ำเคยเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยมันจะบ่สามารถเฮ็ดอยู่อู่ข้างนอกได้เด้อพี่เด้อนะครับผมอันนี้เซลกอบก็บอกเป็นความรู้จังหน่อยผู้ใดกำลังหาเบิ่งรถอยู่จังซี่นะครับอยากเบิ่งรถเป็นนั่นทีไปหอดเบิ่งอันดับแรกเลยอยากออกรถมือสองดึงมานะครับเบิ่งซีบานทั้งหมดเลยนะครับว่ารถมันเป็นแบบไหนมานะครับแต่ตัวนี้การันตีได้ไม่มีแน่นอนนะครับรถประเภทแบบชนมากนะครับ อ่ะมาได้มาด้านข้างนิดนึงไฟตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นไฟเดิมแท้จากโรงงานเขานะครับตัวนี้มีไฟถอยตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้ก็ตัวนี้มีให้นะครับผมสปอยเลอร์ อาจจะแบบ clean ๆจังหน่อยแต่ว่ากับแอบแฝงแบบแต่งนิดนึงนะครับผมเพื่อความสวยงามของเขาเนาะนะครับนี่เปิดมา ด้านหลังนะครับผมนี่ตัวนี้เลย ฝากระโปรงนะเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมบ่เคยขันบ่เคยแกะบ่เคยแงะมานะพวกเบสอาร์ตนะครับผมนี่น้ำฝากระโปรงนะครับครบทุกจุดนะครับ อีกสังเกตยังไงนะครับถ้าเกิดแบบรถมันเคยเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับหรือว่าเคยเห็นสีมาต้องแบบจิ้มเบิ้งนะครับผมนี่ลองจิกเบิ้งน้อยๆนะครับถ้าเกิดมันดังเกาะแกะเกาะแกะอีกอย่างสิแปลว่าเฮ้ยมันกรอบนะครับแปลว่าสีมันกรอบแปลว่าฝากระโปรงเนี่ยว่าเป็นฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับแต่ถ้าเขาจิ้มเข้าไปนะครับมันจะเป็นออกนุ่มๆนิดนึงนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมฝาเดิมแน่นอนมาเบิ้งพวกยางอะไหล่นิดนึงนะครับนี่ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่ให้เพราะว่ารถมันเป็นปี 2021 ขึ้นแล้วนะครับรถส่วนมากที่มันมียางอะไหล่มันจะเป็นปีต่ำๆแต่ว่ารถปีใหม่เขาจะไม่มีให้นะพวกยางอะไหล่ไม่มีแต่ว่าเขาจะให้เป็นพวกที่เติมลมนะครับผมพวกอุปกรณ์สร้างพวกแม่หลอกแม่แรงมากนะครับผมเขาจะให้เป็นพวกแบบนั้นมาเนาะ รถพวกปีใหม่ๆนะครับพวกยางอะไหล่จะบ่มีแล้ว ก็บ่หูคือกันว่าเป็นอย่างเขาคือบ่ให้นะครับให้เป็นพวกแนวเติมลมมากนะครับแต่ว่าเซลล์ก็เติมมาเป็นนะครับเพราะว่าผมก็บ่เคยมีอ่ะมาประตูฝั่งขวานิดนึงนะครับผมเม็ดอาร์ตนะครับผมเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยต้องดึงเบิ้งทุกบานนะครับรถเข้ามาเนี่ยครับต้องตรวจเช็คทุกอย่างนะถ้าเกิดมันพลาดลูกค้าซื้อไปแล้วรถเคยมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้มานะครับมันเสียซื้อเต็นผมบอกมาขายนะครับแบบนั้นบ่มีแน่นอน มาแล้วมาเบิ้งห้องผู้โดยสารจักหน่อยนะครับผมฟังคนขับนิดนึงเข้ามาในรถนะครับโอ้ยางหนุ่มเลยเนาะเพราะว่าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับบอกไว้ก่อนว่านุ่ม เบาะเดิมเขานี่โคตรนุ่มเลยนะครับเอนเบาะได้ที่ปรับเห็ดนอนเห็ดสีนอนสีหยังได้หมดนะครับผมจะต้องมูเจ้าสีนอนเห็ดหยังนะครับ โอเค นะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับแบบเป็นนวดนะครับไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะเฉพาะเบาะนะครับแต่ว่าพวกกระจกนะครับผม พวกกระจกมองข้างแบบนี้นะครับนี่สังเกตตรงนี้นะนี่นะครับผมเวลาจอดรถแล้วนะครับเขาก็ต้องพับเก็บกระจกตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าให้ด้วยเนาะพอเห็นล้อหลังว่านั่นสินะครับผมสามารถปรับไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เลยนะอู้ยางสุดนะครับเนี่ยพวกกระจกแบบนี้นะพี่นี่ทุกบานนะครับผมสามารถปรับไฟฟ้าได้เนาะ รุ่นเก่าๆนะครับบ้านเขาก็ที่แบบจังไดล่ะเขาเอิ้นแบบรุ่นหมุนเอานะครับ ระบบมือนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ เป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์ตัวนี้ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่แค่ 32,390 กิโลนะครับรถใส่งานมา 3 ปี ถือปีละ 10,000 กิโล ถือว่าแลนโคตรหน่อยเลยนะครับผมถือว่าวิ่งหน่อยมากนะครับ ปกติรถทั่วไปนะครับ รถใส่การใส่งานทั่วไปนะพี่นะ เขาจะรีวิ่งเฉลี่ยนี่ปีละประมาณ 20,000 โล แต่คันนี้นะครับเฉลี่ยปีละ 10,000 โลเท่านั้น โอ้โหยังสุดนะครับ ตัวนี้จะดีไซน์ออกมาอย่างสวยเลยนะครับ โลโก้มิซูนะครับผมอยู่พวงมาลัยแบบนี้ให้ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อม เวลาเขาอยากเปิดเพลงนะครับผมเชื่อมบลูทูธอีหยังสี่เขาไปแล้ว อยากเพิ่มเสียงนะครับ สามารถเพิ่มจากพวงมาลัยได้เลย อยากลดเสียงนะครับ สามารถลดจากพวงมาลัยได้ ปกติเขาก็ต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสายนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้อง เราสามารถเชื่อมบลูทูธเข้าไปแล้ว แล้วก็กดรับสายจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ เขาก็สิบ่ได้เสียสมาธิจากการที่เขาโฟกัสขับรถอยู่บนท้องถนนอยู่นะครับกติการอุบัติเหตุได้ดีนะครับผมตัวนี้มีให้ทุกอย่างเลยครบ องค์ประกอบฟังก์ชันของเขาเลยอ่ะส่วนหน้าจอขยับมานิดนึงนะครับผม พวกหน้าจอนะครับ สามารถ touch screen ได้ touch screen ได้นะครับ เชื่อมบลูทูธได้ตัวนี้ FM นะครับผมระบบวิทยุอีหยังสี่สามารถเบิ่งได้เหมือนทุกอย่างเลยหรือว่าจะโทรอีหยังสี่นะครับ ตอนนี้มันใส่บ่ทันได้เพราะว่าผมบ่ทันได้เชื่อมบลูทูธนะครับผม พวกแอร์นะครับผมปรับ manual นะพี่นะ แต่ว่าแอร์บอกก่อนว่าเย็นเฉ่มมากเลยนะครับนี่สตาร์ทแค่แป๊บเดียวนะเนี่ยภายในกะประมาณโดยรวมประมาณนี้อ่ะไปเบิ้งของเครื่องกันนะครับ คำว่าได้มาแบบว่ารถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนี่ ประหยัดน้ำมันได้แบบไหนนะครับ มาฟังกันเลยมาเบิ้งของเครื่องเขามาเบิ้งของเครื่องเขา นี่มันประหยัดน้ำมันย้อนตรงนี้นะครับ ผม มาเบิ้งมันประหยัดน้ำมันตรงไหนมาเต เนี่ยตรงเครื่องมันนี่แหละครับ ที่มันประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะยางเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง1,200ประหยัดน้ำมันนี่ยกให้เขาเลยนะครับ ผมเติมเฮ็ดไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับลบฝนลบแดดนี่สบายเลยคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันซัมมอไซค์เลยนะฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ผมเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เดิมทุกจุดเลยขั้นนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นฝั่ง L ฝั่ง R นะครับ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์ยังครบนะครับ ยังเลี่ยงกันครบทุกจุดเลย ตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะครับน็อตเครื่องนะครับ ยังมี mark นะครับ จากโรงงานเขาอยู่แบบนี้เลยนะ โอ้โหยางสวยเลยนะครับ แบตตัวนี้ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ แบตก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค โดยรวมกับประมาณนี้นะครับผมพารีวิวแบบเจาะลึกให้เบิ้งถูกซอกถูกมุมเลยนะครับ สงวนราคาคันนี้นะครับผมปกติขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ ผมลดให้เลยนะครับผมผู้ใดมาจากช่องทาง YouTube นะครับผมเหลือแค่ 329,000 บาท เอาไปเลยส่วนลด 30,000 บาทนะครับผมเป็นไงล่ะ สุดบอนะครับผมตอนนี้นะครับทางร้านผมมีโปรโมชั่นจองรถเนี่ยนะครับผมเต็นท์อื่นผมไม่รู้ว่าเขาจองเท่าไหร่แต่ของผมจองแค่99 บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.79 เป็นไงล่ะ สุดบ่นะครับผมดอกเบี้ยนี่เทียบป้ายแดงได้เลยนะ แล้วคุณภาพรถบอกก่อนว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเอามาฟังค่างวดกันนะครับผมค่างวดคันนี้นะครับผม 7 ปี 84 งวดผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับผมใส่คำว่ากลัวไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องมาบวกอายุลูกค้าเข้าไปนำนะครับ ว่าแต่ละคนอายุไม่เท่ากันนะครับผมหน้าที่การงานอาชีพของลูกค้าพร้อมนะครับผมก็เลยบอกว่า 5,000 กว่าบาท เอายังไงค่างวดบ่เกิน 6,000 แน่นอนนะครับผมสนใจนะครับผมอยากติดต่อกับเซลล์กอฟนะครับผมอยากพูดคุยกับเซลล์กอฟอยากปรึกษากับเซลล์กอฟนะครับผมติดต่อเซลล์กอฟเร่งด่วนได้เลยนะครับผมโทร 082 581 9480 นะครับเบอร์นี้โทรเบอร์ได้ add ไลน์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้เซลล์กอฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า